นี่ตัวสามตัว ปลาสลิดนะครับสามตัวปลาสลิดตัวหนึ่ง ปลากระทิงตัวหนึ่ง ไปจนนะครับปลากระทิง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องพ่อแสงพาเลาะนะครับผมมื้อนี้พ่อแสงพาเลาะพาพี่น้องมายามอีหลงนะครับหลังจากบ่ได้ยามมาปีนึงแล้วนะครับตั้งแต่กายนี่ยาม นะครับปีนี้ก็เพิ่งมายามนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพิ่งออกมายามครั้งแรกนะครับผมครับมื้อนี้สิได้หรือบ่ได้สิหมานหรือบ่หมานนะครับไปเบิ่งนำกันเลยครับผมอันก่อนสิไปก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจพ่อแสงพาเลาะนะครับ ให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้นำนะครับ เพื่อที่บ่เป็นการพลาดคลิปต่อๆไปนะครับ พ่อแสงอาจจะบ่ได้ลงหลายปานใดทั้งคลิปนะครับผม เพราะว่าเอาตั้งแต่เนื้อๆนำมาลง ครับ เอามื้อนี้ก็สิได้หรือบ่ได้ไปเบิ่งนำกันเลยครับครับผมเป็นประวัติศาสตร์ยามครั้งนี้บ่ได้ปลาจากตัวมีแต่ปลากระเดือด หลังละสองตัวตัวสองตัว บ่เอานะครับ ปล่อยเอาปลากระเดือดเพราะตัวใหญ่ กับหอยหอยก็เอาไว้เท่ากัน ลาคราวนี้บ่ได้แล้วนะครับ อีหลงสามหลังอีหลงตุ่มเยืนนะครับ ตุ่มสี่เหลี่ยมหกหลัง มีแต่ปลากระเดิด ได้บ่เอา นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งฟังนั้นนำกันครับเหลือ ตุ่มยืนสิบสี่หลังนะครับผม ไปเลยครับ ครับมื้อนี้สิพายามทางนี้ไปนะครับยามไปพุ่นแล้วอ้อมไปพุ่น กลับออกมาพี่นะครับ สุมือสุเทือยามฟังนั้นมาอ้อมมาพี่ แต่มื้อนี้ยามพี่ไปเลย เบิ่งกันครับว่าสิได้หรือบ่ได้ ว่าบ่ได้ยามหลายมื้อแล้ว ฟังนั้นบ่มีแล้ว มันนี่มีบ่ เป็นแต่ได้ง่ายบ่ มีจังใด โอ้ นี่ตัวปลา สลิดน้อยตัวนึง ตัวนึงตายจนเน่า ปลาสลิดหน่อย ใส่ไว้คือเก่า หอยเอาไว้นี่ละ ครับหลังหนึ่งแล้ว ใช่ละ เบิ่ง หลังที่สอง ผู้หลังที่สาม ใส่ลึกเนี่ย ใส่เปลี่ยนบ่ได้มัน นี่เนี่ยใส่ลึก อีกมันมีบ่ ตึก มีอยู่ครับมีอยู่ ปลาสลิด ถึงนี้เติบ นี่ นี่เติบ ใส่ไว้ก่อนนะครับ เบิ่งหลังที่สามก่อน แข้งอะไรเงี้ย มีบ่ มีบ่คือแข้งอะไรเงี้ยโอ้ บ่มีบ่มี เดี๋ยว ตรวจสอบดูก่อน เดี๋ยวมันขาด บ่ขาดนะครับใส่ไว้ให้เก่า หลังที่สี่หลังที่ห้าบ่มีแล้วนะครับ เบิ่งหลังที่หก อืมมีหก น้ำตื้นบ่ใครได้ น้ำลึก โอ้คืออยู่ นี่ ครับ ได้ตัวสามตัว ปลาสลิดนะครับสามตัว ตัวบ่ใหญ่ปานใด บ่พอปิ้งอิ่ม ใส่ไว้คือเก่านะครับผม ใส่ไว้ตลอดนะครับ โดนๆหอมายำทีนึงก็พอได้กินนะครับผม ขันมีหลงใส่ไว้บ่ต้องกู้ไปไว้นะครับใส่ใหญ่ลงน้ำน้ำ โดนๆมายำทีนึงอาทิตย์ละเทื่อนะครับ พอได้กิน นะครับผม ไปเบิ่งต่อไปครับขออนุญาตใส่ไว้หลังนี้นะครับ เบื้องหลังที่เจ็ดนำกันนะครับนี่วะ หลังที่หกกันได้สามตัวหลังที่สี่ที่ห้าบ่มี เดี๋ยวหลังที่เจ็ด มีนโมบ่ มีอยู่ ไปกัน ใส่ปลา สองตัว ปลาสลิดตัวหนึ่ง ปลากระทิงตัวหนึ่งไปจนนะครับปลากระทิง ปลาสลิด ปลากระทิง หลังที่เจ็ดได้สองตัวนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไว้ครับผม เบื้องหลังที่เจ็ดนำกันนะครับนี่วะ หลังที่หกกันได้สามตัวหลังที่สี่ที่ห้าบ่มี เดี๋ยวหลังที่เจ็ด มีนโมบ่ มีอยู่ ไปกัน ใส่ปลา สองตัว ปลาสลิดตัวหนึ่ง ปลากระทิงตัวหนึ่งไปจนนะครับปลากระทิง ปลาสลิด ปลากระทิง หลังที่เจ็ดได้สองตัวนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไว้ครับผม ครับเหลือเหลือหลังเดียว ใช่ละ เหลือหลังเดียว ป่าบ่ อย่าเหี่ยวเด้อหลังสุดท้ายแล้ว หลังนี้ให้มีเด้อ โอ้ มีปลา ปลาสลิดน้อยตัวหนึ่ง
หน่อยก็บ่หน่อยนะครับมีเติบอยู่
ครับผมยามอีหลงกันแล้วแล้วนะครับเนาะ นะครับ พอได้กินง่ายนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันว่าได้น้อยได้หลายซ้ำใดครับผม ได้นะครับพอได้กินง่าย ปลาสลิด เจ็ดแปดตัว กับปลากระทิงตัวนึง ปลาจนนะครับ ปลาสลิดเจ็ดตัว เจ็ดตัวนะครับ ปลากระทิงตัวนึง พอได้ง่ายนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ นะครับพี่น้องผู้ใดมีอีหลงก็ใส่ไว้นะครับ มีอีหลงใส่ไว้แล้วบ่อึดกินนะครับ ที่หามือพยายามเท่านึงก็พอได้กิน นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้โคตรสวยแล้ว นะครับ ไป เมื่อครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงสิพอสำนี้นะครับ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องผู้ที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนก็แล้วกันที่เขามาเบิ่งคลิป พ่อแสงพาเลาะนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับพ่อแสงสิพาไปใส่อย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งไว้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแสงพาเลาะนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ที่ เอ่อเป็น นะครับอาชีพเดียวกันนะครับถ่ายคลิปลง YouTube นะครับ ก็ขอให้ เอ่อ โชคหมานให้คนติดตามกดไลค์กดแชร์หลายๆนะครับเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆขอให้พี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าเป็นอย่าจนสู้ผู้สุขคนสวัสดีครับผม